สวัสดีครับแฟนรายการขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 20:35 น.นะครับของวัน พฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2563 ครับ ผมเห็นข้อมูลในวิกิพีเดียน่าสนใจครับก็คือเป็น เมืองไทยรายสัปดาห์ที่คุณสนธิกับคุณสโรชา จัดขึ้นเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ซึ่งรายการนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของ กระบวนการก่อน รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 นะครับก็ เป็นกลุ่มม็อบพันธมิตรเกิดขึ้นกับรายการนี้ครับ เห็นในวิกิพีเดียน่าสนใจดีก็เลยอยากจะเอามา เก็บมาฝากแฟนรายการได้รำลึกประวัติศาสตร์ ทางการเมืองได้ชมกันครับวิกิพีเดียครับแฟนรายการนะครับนี่ฮะเขาขึ้นเลยนะครับเมืองไทยรายสัปดาห์ เมืองไทยรายสัปดาห์เปิดขึ้นมาครับนี่คือจุดเริ่มต้น ของ ขบวนการล้มทักษิณ ชินวัตรเนี่ยนะฮะ เมืองไทยรายสัปดาห์นะครับเมืองไทยรายสัปดาห์เป็นรายการ วิเคราะห์ประเด็นข่าวรอบสัปดาห์ ดำเนินรายการโดย นายสนธิ ลิ้มทองกุลและนางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์ เริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่ เดือน ปีครับปีไม่ใช่เดือนพ.ศ. 2546 ครับทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี และต่อมากลางเดือนกันยายน 2548 ถูกระงับ จากโมเดิร์นไนน์ด้วยเหตุที่ว่าผู้ดำเนินรายการวิพากษ์วิจารณ์ โยงไปสูงถึงสถาบันเบื้องสูง โดยผู้ผลิตได้เปลี่ยนชื่อเป็น รายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร และได้เปลี่ยนรายชื่อรายการอีกครั้งเป็นเมืองไทยรายสัปดาห์คอนเสิร์ตการเมือง ซึ่งเป็นการจัดรายการนอกสถานที่และมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง STV และอินเทอร์เน็ตครับ ประวัติรายการนะครับ ประวัติรายการ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ได้เริ่มออกอากาศครั้งแรกนะครับ 4 เมษายน 2546 ทางช่อง 9 หรือโมเดิร์นไนน์ทีวีช่อง 9 ผมเติมให้ นะครับแล้วก็ออกอากาศทุกคืนวันศุกร์ครับ 21 น.ถึง 22 น.ในระยะแรก โดยลักษณะแรกเป็นการเสนอสนทนาและเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบไทย ในวันที่ 4 กรกฎาคมปีเดียวกันทางรายการเปลี่ยนมาเป็นการสนทนา ทางการเมืองเป็นส่วนใหญ่ โดยยังคง ออกอากาศทุกวันศุกร์เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไปออกรายการ ออกอากาศใน 22:05 น.ถึง 23 น.ตั้งแต่เดือนเมษายน 2547 เป็นต้นมา ได้ออกรายการครั้งสุดท้าย วันที่ 9 กันยายน 2548 และหลังจากนั้นบริษัทอสมท จำกัดมหาชนก็ได้สั่งระงับรายการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ผลิตโดยบริษัทไทยเดย์ .com จำกัดบริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ ภายหลังจากที่ถูกยกเลิกจากการ ภายหลังที่ถูกจากยกเลิกนะครับในช่วงเดือนกันยายน 2548 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร โดยจัดทำนอกสถานที่ โดยออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 18 น.ถึง 20 น.30 น.ในครั้งแรกๆจัดที่หอประชุม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และในครั้งหลังต่อมาย้ายสถานที่ไปจัดที่ ลุมพินีสถานเวทีลีลาศ ศูนย์ลุมพินีนอกจากนี้ยังมีการจัดโทรทัศน์ ให้ประชาชนได้ชมถ่ายทอดสดทางรายการ ตามศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์ผู้จัดการประจำจังหวัดต่างๆโดย รับชมผ่านทาง สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง STV News 1 หรือรับทางวิทยุ หรือทางอินเทอร์เน็ต และต่อมา รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นรายการเมืองไทยรายสัปดาห์คอนเสิร์ต ซึ่งยังคงเสนอข่าวในแง่เดิม แต่ได้เพิ่มรายการข่าวของอัญชลีไพลีลักษณ์ และยุทธยงลิ้ม เลิศ วาที รายการรู้ทันทักษิณของดร.เติมศักดิ์ปิ่นทอง รักษาการสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครและปิดท้ายด้วยรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา 17 ถึง 23 นาฬิกาแต่หลังจากที่มีการ งานฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปีรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ได้กลับมาออกอากาศ ทุกวันศุกร์ เวลา 17 ถึง 22 นาฬิกาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2549 โดยจะมีสถานีโทรทัศน์ข่าวสวนลุมวงดนตรีต่างๆและ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์เช่นเดิม โดยสามารถรับชมรับฟังทางสถานี โทรทัศน์ผ่านดาวเทียม STV News 1 และขึ้น FM 97.75 คลื่นยามเฝ้าแผ่นดิน ทางเว็บไซต์ผู้จัดการและเครือข่ายวิทยุ ชุมชนครับ รายการยามเฝ้าแผ่นดินต่อมานะครับ หลังจากที่คณะ ปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคปค.ได้ยึดอำนาจจากพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรแล้วรูปแบบรายการก็ยังคงดำเนิน การวิจารณ์ถึงการทุจริตของรัฐบาลชุดที่แล้ว รวมถึงผู้ดำเนินรายการยังเดินสายไปยังต่างประเทศเพื่อชี้แจงสาเหตุ ปฏิรูป รวมถึงเปิดเผย ความมิชอบในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดที่แล้วให้ต่างประเทศรับทราบ รวมทั้งนอกจากจะมีนายสนธิ ลิ้มทองกุลและนางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์ดำเนินรายการแล้ว ยังมีผู้ดำเนินรายการรับเชิญอาทิดร.เสรีวงษ์มณฑา ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง นายการุณสายงาม โดยระหว่าง มีการ ประกาศกฎอัยการศึกผู้ดำเนินรายการได้ยกเลิกการจัดรายการในลักษณะชุมนุมไว้ชั่วคราว แต่จะจัดที่ห้องส่งสถานีแทน ในเดือนมกราคม 2550 สนธิ ลิ้มทองกุลและ ทีมงานได้เปลี่ยนชื่อ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ไปเป็น รายการยามเฝ้าแผ่นดินโดยออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทางสถานีวิทยุผู้จัดการและ โทรทัศน์ ASTV ในเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกัน และมีการต่อสัญญาณไปออกอากาศ ที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์แต่ออกอากาศได้เพียง 2 สัปดาห์ 14-27 กุมภาพันธ์เท่านั้น กลุ่มผู้สนับสนุนพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตรได้เรียกร้องให้ถอดรายการนี้เนื่องจาก มีเนื้อหาไม่เป็นกลาง และใส่ร้ายพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรสร้างความอึดอัดใจให้แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกรัฐมนตรี ซึ่งนายสนธิก็เป็นฝ่าย ถอนรายการออกไปเอง โดยภายหลังนายสนธิกล่าวว่า พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้โทรศัพท์มาบอกให้ตนถอดรายการนี้ออกไป ต่อมารายการยามเฝ้าแผ่นดินยังคงออกอากาศเวลาเดิม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยนายสนธิจะเป็นผู้ดำเนินรายการเองเฉพาะวันศุกร์ ด้วยเหตุผลเรื่องสุขภาพ ส่วนวันอื่นให้ผู้ดำเนินรายการแทนเช่นนายคำนูณสิทธิสมาน นายปานเทพพวงพันธ์และนางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์เป็นต้น รายการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ก่อนที่ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะชุมนุมอีกครั้งในวันที่ 25 พฤษภาคม 2551 รายการยามเฝ้าแผ่นดิน ออกอากาศครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2551 ตลอดระยะเวลาการชุมนุม รายการนี้มิได้มีขึ้นอีกเลยจนกระทั่ง มีการชุมนุมอย่างยาวนาน 193 วันยุติลง รายการนี้จึงมีขึ้นอีกครั้งในห้องส่ง ASTV อีกเช่นเคยและได้เปลี่ยนชื่อรายการเป็นรายการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย โดยเปลี่ยนรูปแบบเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกเป็นการปราศัยของ แกนนำและแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและช่วงที่ 2 เป็นช่วงแสดงดนตรีของวงดนตรี หรือศิลปินต่างๆที่เคยขึ้นเวทีใน การชุมนุมมาแล้ว ช่วงที่ 3 เป็นการพูดคุยกับแกนนำ หรือแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ปัจจุบันรายการ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจัดเฉพาะในวันศุกร์ เวลาเดิมเป็นการจัดนอกสถานที่ ภายในห้องส่งบ้านเจ้าพระยาในลักษณะ การชุมนุมย่อยต่อมามีการจัดในห้องส่งมีการเชิญแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองในเรื่องต่างๆครับ การกลับมาของรายการนะครับ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์กลับมาออกอากาศอีกครั้งทาง STV News 1 20:30 น.ถึง 22:30 น.โดยมีนายสนธิ ลิ้มทองกุล นางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์และ นางจินดารัตน์เจริญชัยชนะ นางสาวอุศนีเอกอุศนีเป็น รายการวิเคราะห์สถานการณ์ และเรื่องราวต่างๆ ปัจจุบันยุติการออกอากาศไปแล้ว นี่ครับ แล้วก็มีเรื่องราวของการขับไล่ ดร.ทักษิณ ชินวัตรออกจากตำแหน่งนะครับนี่ฮะ ซึ่งมีความเกี่ยวพันเนี่ยฮะ นี่ฮะการประท้วง ทักษิณ ชินวัตรออกจากตำแหน่งเป็นเหตุการณ์ ในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่กลางปี 2547 ในช่วงปลาย รัฐบาลทักษิณ 1 มีการรวมตัวของกลุ่มในนาม ประชาชนเพื่อชาติและราชบัลลังก์ มีการชุมนุมปราศัยไล่ขับไล่พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ในวันที่ 25 กันยายน 2547 เป็นครั้งแรก และมีการขยายตัวในวงกว้าง ขึ้นไปปี 2548 ส่วนหนึ่งจากการนำของนายสนธิ ลิ้มทองกุล ในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์และทางโมเดิร์นไนน์ทีวีขยายตัว วงกว้างไปในหลายอาชีพนะครับ นี่ฮะ โอ้โหยาวเลย นี่ครับนี่คือ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ครับ ประวัติศาสตร์ทางการเมืองหน้าหนึ่งนะครับรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ก็คือ จุดกำเนิด ที่ทำให้เกิดการขับไล่ พันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตร แล้วก็การนำไปถึง การ ชุมนุมเดินประท้วงขับไล่และเกิดการรัฐประหารขึ้น ในวันที่ 19 กันยายน 2549 โดย พลเอกสนธิบุญยรัตกลินนะครับแล้วก็นั่นก็คือทำให้ ดร.ทักษิณ ชินวัตร หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนั้น แล้วก็การเมือง ไทยก็เป็นจุดเริ่มต้นทางการต่อสู้ที่ แย่งชิงอำนาจระหว่าง ฝั่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วก็มีการ รัฐประหารเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีการ พฤษภาธมิฬนะฮะเกิดขึ้นในปี 253 นี่ก็จะครบ 10 ปีนะครับ ก็นี่ก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ก็จะเป็นเดือน พฤษภาธมิฬที่ครบรอบ 10 ปีพอดีนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ